ส่งงานครับช่างบ๋อ เพลาลอย ดีแม็ก 2020 เพลาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมครับแปลงใช้เบรกเดิมของรถ มีเพลายาว 32 นิ้ว
ได้ครับมีตัว
กระทะขอบ 15 กว้าง 7.5 นิ้ว
ได้ครับ
ตั้งหน้าตามลูกค้าสั่ง เสร็จเรียบร้อย
มันพอมาขันแล้วมัน
อันนี้เปลี่ยนโช้คหลักแกน 20 ปีโช้คเดิมเอามาไขว่ แบบลูกค้าส่งมาเองครับ หัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิม ABS เดิม ทำที่แขวนกระทะเพลาลอยเรียบร้อย ใส่แบบการซุกไว้ เรียบร้อยครับกระทะ3ใบเพลาข้าง3เส้น เอายาว 32 นิ้ว กระทะขอบ 15 กว้าง 7.5 ใส่น็อตหัวเพิ่มความสวยงาม หัวยาวน็อตใหญ่ไม่เติม มีบล็อกถอดล้อแถมไป กับเพลาสำรองอีก1เส้น เสร็จเรียบร้อยครับ